อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้องแปดโมงครึ่งของเสาร์วันพฤหัสบดีที่เก้าพฤศจิกายนหกหกค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้มีความสุขกายสบายใจค่ะ ฝากช่องอดัมฟาร์มด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ มาแล้วเช็คต็อกเช็คต็อกแม่เช็คต็อกก่อน โอ้ตัว <laughs> ตัวหนึ่งอยู่กับอินดี้ข้างล่างค่ะ อินดี้รูปหล่อพ่อรวย <laughs> อินดี้รูปหล่อพ่อรวย ไหนไหนไหนพารวยจะแปดเดือนแล้วเด้อค่ะพี่น้องมือฮื้อนี่ค่ะ น้องพารวย ทำไมเขายังไม่งอกเลยพารวย พารวยจะแปดเดือนแล้วนะคะ มีอายเพิ่นสองตัวเห็นชัดแล้วค่ะเขางอก อีกตัวหนึ่งที่ใส่ พารวย พารวย ตามหากวางเด็ก <laughs> พารวยมือฮื้อจะแปดเดือนนะคะพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่ไก่สีทอแม่แหละค่ะ ตัวใหญ่มากเลย อันนี้น้องอุ๋งอิงจ้าหกเดือนกว่า อุ๋งอิงไหนขอดูเด็กหกเดือนกว่าหน่อย เป็นยังไงกัน เด็กหกเดือนกว่า คลิปนี้บ่ได้มีคอนเทนต์อย่างไรค่ะพี่น้องพามาชมความน่ารักของกวางซื้อจ้ะ เอาเอาเอาจะทำอะไร อินดี้ อินดี้ครับ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหมอินดี้ อินดี้ขอจับหน่อยได้ไหมขอจับหน่อยได้ไหมเพิ่นจะบอกเขาจิ้มพุ่งบ่คะ อินดี้ เอาเอาทำอะไรนะข้างหลังนั้น มักเล่นขี้ตมคักพี่น้องอินดี้เบิงจ้า ขี้ตมล้วน ยุคเขาก็แห้งหลายจ้าขี้ตม ตัวผู้ธรรมดาตัวผู้จะ สีเข้มกว่าตัวเมียเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จื้อเข้มกับตัวเมียนะ มาเล่นกับอะตอมออนอินดีกว่านะลูกเนาะ ถึงยอมให้แม่จับเนาะ เพิ่นว่าจะให้กวางเชื่องนี่ต้องเล่นน้ำกวางตาหน่อยว่าสันค่ะพี่น้องเอาเอาขนมเอาแนวกินมารอแม่เพิ่นแล้วก็รอบายลูกเขาว่าสันค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เจ้าของฟาร์มทางเกษตรนะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นให้พริกเล็กๆมา จับ จับลูกกวางบ่อยๆใบดูๆว่าสันจ้าพี่น้องขันกวางน้อยออกมาไหมจ้ะ มันจะเชื่องเองว่าสันจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เชื่องเองคนนี้เชื่องเองแล้วเนี่ย บายไวๆเนี่ย <laughs> รอตีเพิ่น <laughs> เฮ้ยอะไรเห็นอะไร เห็นอะไรกัน ถ่ายยิงเข่ากินน้ำบ่ลูกบ่ <laughs> หลังจากไอ้มือเศร้าได้ พากันกินอาหารคนอะไรได้ค่ะเนี่ย อาหารคนไม่ได้ให้เยอะนะคะให้ประมาณครึ่งโลนะคะพี่น้องค่ะ ต่อวัน นี่แหละสิบสามตัวนี่แหละจ้ะ อาหารข้นเป็นสูตรของวัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สำหรับ แม่วัวท้องนะคะ เอามาให้สมาชิกทั้งหลายก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง ทางนี้ซื้อสอบละสี่ร้อยเดี๋ยวจ้าทางอื่นซื้อสอบละเท่าใด นะคะ ซื้อสอบละสอบละเท่าไหร่กัน อาหารข้นนะคะ งามบอครับพี่น้อง อย่าฝ้าวเปิดฝ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อเบิ่งแง่งกันไปค่ะพี่น้องค่ะซอยเบิ่งซอยแง่งกันไป อืม ตืดตืดตืด ตืด อินดี้ อินดี้ ขอจับหน่อยได้ไหมอินดี้ <laughs> อารมณ์บดีภาษีจิ้มพุ่งซะแล้วนะจ๊ะ อินดี้ น้ำดื่มของเราให้ อี เอ็ม ด้วยนะคะ ดูยังสิเหมือนบอสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่สะอาดจิจะให้ อี เอ็ม ด้วยนะคะ ดูดูดู ตาเอ พารวยน้องพารวย น้องพารวยขอจับหน่อยได้ไหม ไม่หวงตัวจังเลย เมื่อไหร่เขาจะงอก เมื่อไหร่เขาจะงอกอีกสองวันก็แปดเดือนแล้ว ไม่ใช่เป็นผู้หญิงบ่ บ่ดักจ้าเห็นเพิ่นอันนี้อยู่เหี่ยวอยู่ ไม่ใช่เป็นผู้หญิงแบบพาเลย ดูเพศผิดแบบ นี่อันนี้เขาขึ้นนี่ของแท้นะลูกเนาะ เป็นบักเทิกของแท้จ้า <laughs> อากาศเข้าสู่ทางหนาวไปเนาะค่ะพี่น้องรับชมทางใดแน่นอจ้า ห่อนคือทางนี้อยู่บ่ค่ะ หรืออากาศดีแล้วช่วงนี้ <laughs> ทางเหนือหนาวยังคะ รับชมจากทางไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันบ้างนะคะ <laughs> ติดต่ออดัมฟาร์มได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะพี่น้องค่ะ มีปัญหาหรืออะไรเกี่ยวกับกวางหรือว่ามีอะไรจะแนะนำนะคะข้อมูลดีๆที่จะแนะนำอดัมฟาร์ม ก็ยินดีน้อมรับนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากช่องด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยบ๊ายบายจ้า